ในหัวใจ
นาย
ความฝันให้เป็น
นาย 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 เอ้ย นายครับ นาย นายติดพักเลยแล้วครับตะวันตรงหัวแล้วครับได้เวลากินข้าวแล้วครับ
ฉันยังไม่หิว
คุณนาย นายเพิ่งหายไข้นะครับโหมหนักมากๆเดี๋ยวไม่สบายนะครับ นาย เอาสิ พูดอะไรเคยฟังที่ไหนอ่ะโหนายอ่ะ นายไม่กินแล้วผมจะกินยังไงอ่ะ โห หิวข้าวนะ
น้ำสลัดค่ะคุณย่า
อือหือเออนี่ประเดี๋ยวแกช่วยไป
คุณย่า คุณย่าจะบอกให้หนูไปตามพี่อาทิตย์มาทานข้าวใช่ไหมคะ หนูอ่ะให้จิ๋วไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
แล้วว่าไงจะกินกับคนงานอีกแล้วล่ะสิใช่ไหม
จิ๋วเขาบอกว่าไม่เจอคุณอาทิตย์เลยค่ะ คุณอาทิตย์อ่ะเขาเอารถแทรกเตอร์ไปไถนาตั้งแต่เช้ายังไม่เข้ามาเลย
ใจคอจะทำงานจะไม่กินข้าวกินปลาหรือยังไงกันเนี่ย
พอยังไงบ้างคะ
อืม อ้าวแล้วแกจะไปไหนอะฮะ
อ้าวก็เอาข้าวเอาน้ำไปส่งให้พี่อาทิตย์ถึงที่ไงล่ะคะ คุณย่าจะให้หนูทำแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
อืมทำเป็นรู้ใจ ไปไปรีบไปเลยรีบไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ผักก็หวาน
เอาเฮ้ย ไม่ไปกินข้าวอีกอะ
นายไม่ไปผมไปไงอะครับ
โถ่เอ้ยรถก็จอดอยู่กุญแจก็เสียบไว้ขับไปสิ
โหยแกล้งพูดเปล่านาย ผมขับรถเป็นที่ไหนอะครับ
เฮ้ย โทษทีว่าลืมไป ว่างๆจะหัดให้
นายครับ พูดแล้วห้ามคืนคำนะครับนายจะให้ผมจริงๆนะครับผมอยากเป็นนักแข่งรถมานานแล้วครับพี่ทูนะครับโหยไม่ไหวครับห่วงวิชาไม่ยอมสอนให้สักทีครับ ฮะ
แล้วลุงเกรงอะ
ลุงเก่งเหรอครับ เห็นข่าวเล่ามาว่า ตั้งแต่สอนขับรถให้คุณนีความคิดที่จะเป็นครูสอนขับรถ ก็หมดสิ้นไป <laughs> อะไรครับ พูดว่า คุณนีมาพอดีเลยนายอย่าบอกนะครับว่าผมพูดนะครับอย่าบอกนะครับ นะครับ
คุณย่าให้เอาข้าวมาให้กลัวใครบางคนจะอดตายอ่ะ
ขอบคุณ
ไม่ขอบคุณคุณย่าเหอะไม่เกี่ยวอะไรกับฉันหรอก
เอาให้อื่นกินข้าวกัน
อุ้ย นายครับ มันจะดีเหรอครับมันไม่ดีมั้ง
ดีสิวะ ตอนทำงานยังทำด้วยกันกินก็ต้องกินด้วยกันสิ
โอ้ย
เอากิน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 
ฮะ
อะไรแล้วจะยืนทำไมเนี่ยมองคนกินข้าวทำไมกลับไปก่อนเถอะปะเดี๋ยวปิ่นโตเนี่ยตอนเย็นจะไปคืนให้ ปะปะปะ เลยเอาข้าวผัดดีกว่า
โอ้โห โอ้โห พื้นเป็นรูเลยครับนาย นาย ถ้าทางคนนี้เขาโกรธนะครับนายรู้ไหมครับว่าเรื่องอะไรอ่ะ
มันจะไปรู้ได้ไงวะ เลิกสนใจผู้หญิงละเบื่ออยากจะหนีไปไกลๆ
เขาอะชวนยายอึ่งกินกันสองคน ไม่เห็นหันมาสนใจชวนหนูสักคำ
ก็ถ้าหากว่าเขาชวนแกไปกินเนี่ยแกจะไปกับเขาไหมล่ะ
ไม่กินหรอกค่ะ
ก็เพราะอย่างเงี้ยสิเขาถึงไม่ชวนเนี่ยล่ะ
หมา หนูอะอุตส่าห์เอาไปส่งให้ถึงที่เลยนะจะมีน้ำใจขอบคุณหรือมีมารยาทกับหนูสักนิดก็ไม่มีอ่ะ
เราเนี่ยอย่าจุกจิกให้มันมากนักเลย กับคนอื่นย่าก็ไม่เห็นเราจะ มีปฏิกิริยากับเขาอย่างนี้เลย
คุณย่าคะ มีตำรวจมานะคะ
มาทำไม
เห็นเขาบอกว่ามาจากบ้านนายสิงห์ทอง พ่อของแม่ทองประศรีอะค่ะ
โอ้ย มาทำไมกันอีกนะเนี่ย นี่ลงไปดูสิ ถ้าหากไม่หนักหนาอะไรย่าไม่ลงไป
ค่ะคุณย่าเดี๋ยวหนูไปดูค่ะ
รวยรวย
น้องสาว คุณย่าอยู่ไหมเนี่ย เมื่อกี้พี่ให้คนไปตามแล้วหายเงียบไปเลย
ฉันเป็นหลานคุณย่า แล้วก็ไม่มีพี่ชาย มีธุระอะไรกับคุณย่า สั่งฉันไว้ก็ได้
ผมจะมาเตือนคุณอาทิตย์ เรื่องงานแต่งงานวันพรุ่งนี้ เขาจะตักบาตรกัน7 โมงเช้า รดน้ำ9 โมง
ฉันจะบอกฮะ
แล้วเรื่องขบวนแห่ขันหมากอ่ะจะมีคนไปมากไหม ทางเราเนี่ย
สามนนท์เอาสายยางมาหน่อย
จะได้เตรียม การต้อนรับไว้ถูกต้อง แล้วคุณย่าเนี่ย จะไปเป็นญาติผู้ใหญ่ให้คุณอาทิตย์ใช่ไหม
ยังไม่เห็นคุณย่าพูดอะไรนี่
ผมบรรยง ยินดีที่ได้รู้จัก คุณ
มีธุระอะไรอีกไหมคะ
ผมบรรยง ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไร ไปหาผมได้ที่โรงพัก ยินดีรับใช้เต็มที่ครับ
ไม่มีธุระอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ยิงนักหลานสาวคุณย่า มันน่าจะสมัครเป็นหลานเขยซะจริงๆ
เอ้ยแต่ถึงยังไงยังไงข้าก็ต้องขอบใจเองมากที่เองเป็นธุระปะปังให้กับข้า
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะอาฉันเนี่ยเต็มใจช่วยอาเสมออยู่แล้ว
ก็ลองไม่ช่วยสิจ๊ะฉันจะไม่ให้พี่เข้าบ้านเลย
เฮ้ย ทำไมไปพูดกับพ่อยงเขาอย่างนั้นล่ะฮะ
โอ้ไม่เป็นไรจ้ะอาไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยจะไป
ทำอะไรกันอะ
โอ้
นี่ แล้วเอ็งไปที่นั่นน่ะดูท่าทีทางนู้นเขาจะเบี้ยวเราเปล่าวะ
โอ้ยฉันนี่ไปทั้งทีใครจะกล้าเบี้ยวฉันแหม อาก็
แหมพี่ยงเนี่ยแน่จริงเลยนะ อย่างเงี้ยใครได้เป็นแฟนก็คงสบายแย่เลยนะ โอ๊ยมาหยิกฉันทำไมล่ะ
อะไรกันอะไรกัน เดี๋ยวนี้ข้าจะให้พ่อเองอะไปที่วัดไปจัดการเรื่องเก้าอี้เรื่องโต๊ะ แล้วข้าก็จะเตรียมเรื่องอาหารส่วนเองสองคนจัดการเรื่องดอกไม้
จ้ะแม่
เดี๋ยวฉันไปช่วยอาผู้ชายก็เอง
ดีมากขอบใจขอบใจ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อะไร
แล้วฉันจะต้องเตรียมอะไรบ้างจ๊ะ
ส่วนเองนั่นเหรอลูกเล็กเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านของเราทำให้ไอ้ว่าที่เจ้าบ่าวมันตะลึงไปเลย
ถ้าอย่างนั้นฉันจะแต่งตัวให้เต็มที่เลยล่ะแม่จ๋า
เป็นอะไรกันวะสองคนเนี่ย
ฉันนินทาพี่สีนี่แม่
นั่นสิฉันก็อยากเป็นเจ้าสาวบ้างอ่ะ
โอ้ยมีลูกแต่ละคนนี่มันจริงๆจริงๆยังไม่หยุดเลย ว่าไง
ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ
ไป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 จะไปไหนก็ไป
ครับ
เฮ้ยอย่าลืมอ่ะเวลาเดินข้างนอกอ่ะพยายามเดินตากแดดหน่อยเสื้อมันจะได้แห้งเร็วๆ
จ้ะ
ดูสิได้แต่ง
บ่นอะไรกันบ่นอะไรกันฮะ ฮะ ทำไมพวกเอ็งนี่อยากจะมีผัวกันนักวะ ฮะ
ก็ดูพี่สีสิแม่
ใช่
โอ้ยถึงเวลาก็มีเองละผัวน่ะ
กลัวไม่มีอะแม่
เอ็งสองคนเป็นยังไงวะ
ขึ้นคานทำยังไง
คุณแม่ครับคุณแม่
จ๋าว่าไงจ๊ะ
คุณแม่ครับคุณแม่ คุณแม่
ว่าไงจ๊ะ
ผมขอไปดูงานแต่งงานแบบบ้านนอกของนายทีนะครับ
จ้า
ค่ะ วิไปด้วยค่ะ
จ้า
จะไปทำไมอ่ะ ให้ช้ำอกช้ำใจ
นี่ตะเว ไปว่าน้องอย่างนั้นเขาทำไมล่ะก็ให้น้องก็ไปด้วยสิจะได้ไปเป็นเพื่อนกัน
แล้วคุณแม่จะให้งบเท่าไหร่ครับ
นี่เนี่ยงบ แกน่ะไปดูงานเขาเฉยๆไม่ได้ไปเป็นเจ้าบ่าวซะเองซะเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้คุณแม่ ก็ต้องเอาเงินไปซื้อของขวัญ ที่แม่ก็ใส่ซอง เพื่อเป็นมารยาทนะ
ไม่ต้อง
คุณแม่ขาวิขอด้วยค่ะ
อุ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องยุ่งเรื่องมาก
แม่นะ
สองคนเนี่ยชอบแต่จะมาไถฉันอยู่เนี่ย ยุ่งยุ่ง ต้องยุ่งน่ะ ปะแบ่งกันคนละ500ละกัน
โหคุณแม่คะสมัยนี้เงิน500จะไปทำอะไรได้คะ ขอสัก 3,000 แล้วกันค่ะ
อะไร
ผมขอด้วย
อะไร โอ้ยอะไรคนละ3,000 สองคนนี่ก็6,000ก็ไปแล้วนะ โอ้ยแม่ไม่มีหรอกไม่มีไม่มีอ๋อไม่มีไม่มี
นะแม่นะแม่โธ
เอ๊ะตะเวนนี่ไป
่ แม่จ๋า
แหม คุณแม่คะเงิน6,000นะคะระดับคุณนายผู้ว่าจะไม่มีเชียวเหรอคะ
ไม่มีจ้ะแม่ไม่มี
ไม่เชื่อหรอกค่ะ
เฮ้ยเยวิอย่ายุ่งของแม่อย่าเปิด
เดี๋ยว
ตะเวเอากระเป๋าแม่คืนมานี่
แม่
เอาคืนมา
อ้าว
เฮ้ยอย่าเปิดนะอย่าเปิดนะบอกว่าอย่าเปิด ตะเว นี่อย่าเปิดนะเดี๋ยว
งานวันพรุ่งนี้แกเตรียมอะไรหรือเปล่าฮะตาทิศ
ผมไม่ได้เตรียมอะไรหรอกครับ
อะไรเสื้อผ้าก็ไม่ได้เตรียมไว้เลยเหรอ โอ้ยังไงกัน อ้าว อ่ะไปซื้อเสื้อผ้าปะ
ผมรับไม่ได้หรอกครับคุณย่า ผมรบกวนคุณย่ามามากพอแล้วครับ
ผู้ใหญ่ให้ต้องรับนะ แล้วตั้งแต่นี้ต่อไปฉันจะให้เงินเดือนแกเดือนละ10,000
โอ้โห
มีปัญหาอะไรเหรอฮะ พี่นะเขามีครอบครัวแล้วค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะหรือว่าเรานะมาเห็นว่ามันมากเกินไปสำหรับการที่เขาทำงานให้กับย่า
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่คะ
ก็เท่านั้นแหละ อ่ะ ตางี้โตเป็นไข่ห่านเชียว
ขอบคุณครับ
แล้วทางโน้นอ่ะเขาจะให้ย่าไปสู่ขออะไรอ่ะแกจะว่าไง
คุณย่าไม่ต้องไปหรอกครับ
อ้าวทำไมล่ะ
ผมไม่เคยยอมรับผู้หญิงคนนั้นครับ เขาจะทำอะไรก็ช่างเขาแต่ผมจะไม่ให้เขามารบกวนคุณย่าเด็ดขาด
คุณย่าค่ะ
อ่ะ
พี่เวกับเยวิมาค่ะ
คุณย่าค่ะ คุณย่าค่ะสวัสดีค่ะ
คุณย่าครับสวัสดีครับ
เราจะมางานแต่งงานพี่อาทิตย์พรุ่งนี้ค่ะพี่เวเขาจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว